โรงเรียนบ้านดอนเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต หนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เก้า บ้านโพชัย ตำบลบ้านโคก อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ภายใต้การบริหารของ นางอัชราพรศรีบุตตะ การดำเนินงานโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับปฐมวัย มาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพเด็ก กระบวนการพัฒนา พัฒนาการด้านร่างกาย มีการจัดอาหารที่ดีมีประโยชน์ สะอาด ปลอดภัย สารอาหารครบทั้ง ห้า หมู่ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็ก และกล้ามเนื้อมือมัดใหญ่ ผ่านกิจกรรมเคลื่อนไหวและเข้าจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมการเล่นเครื่องเล่นสนาม พัฒนาการด้านอารมณ์ มีการจัดกิจกรรมสนทนายามเช้า การเล่านิทาน กิจกรรมบทบาทสมมุติ ส่งเสริมให้เด็กกล้าพูด กล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส มีการจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน ฉีกตัดปะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เพื่อส่งเสริมความสามารถ ส่งเสริมสมาธิของเด็ก และกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน พัฒนาการด้านสังคม มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง การทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนและครู กิจกรรมน้องไหว้พี่ ส่งเสริมให้เด็กมีมารยาทที่ดี และกิจกรรมกิจวัตรประจำวัน สร้างวินัยให้ตนเอง การแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร และการเก็บรองเท้า พัฒนาการด้านสติปัญญา มีการจัดกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักการสังเกต การทดลอง และการคิดแก้ปัญหา มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ กระบวนการพัฒนา มีการจัดทำหลักสูตรการศึกษาประถมวัยที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ครอบคลุมทั้งด้านวิชาการ ด้านครูและบุคลากร ด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านสภาพแวดล้อมและสื่อ เพื่อการเรียนรู้ และด้านการประกันคุณภาพภายใน มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ กระบวนการพัฒนา เด็กได้รับการจัดประสบการณ์ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้าน อย่างสมดุล เต็มศักยภาพ เปิดโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่นและลงมือกระทำผ่านประสาทสัมผัส และมีการติดตาม ประเมินผลพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน กระบวนการพัฒนา ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โรงเรียนพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ โดยจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง และฝึกหัดให้นักเรียนอ่านคล่องเขียนคล่อง พัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาโดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน การจัดการเรียนรู้แบบถอดบทเรียน บูรณาการเข้ากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนรู้แบบฝึกปฏิบัติจริง พัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร โดยการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ กิจกรรมสืบค้นข้อมูล กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ เช่น การใช้โปรแกรมออกแบบผลิตภัณฑ์ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมการสอนเสริม นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ กิจกรรมติวทดสอบระดับชาติ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม พัฒนาทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ โดยการจัดกิจกรรมแนะแนวเยี่ยมบ้าน เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิต ได้ศึกษาและลงมือปฏิบัติจริง ผ่านฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน เช่น การปลูกผักตามฤดูกาล การปลูกมัลเบอร์รี่ การเพาะเห็ด การเพาะต้นอ่อนพืช การเลี้ยงปลาในบ่อดิน การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงกบคอนโด และการเลี้ยงไก่ไข่ มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ กระบวนการพัฒนาได้ประชุมปฏิบัติการร่วมกับชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียน ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนบ้านดอนเดื่อ จะจัดการศึกษาตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปฏิบัติงานของโรงเรียน โครงการด้วยรักและห่วงใย ในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่ดีที่น่าอยู่ ผู้เรียนมีความก้าวหน้าทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี และมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม จัดระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระยะเวลา สาม ปี และร่วมกันทำแผนปฏิบัติการ โดยโรงเรียนมีกิจกรรมพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบนิเทศภายใน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ และทำแบบประเมินผลทุกกิจกรรม พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โดยมีการประชุมวางแผน นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากร โดยกำหนดกิจกรรมคือ ศึกษาเอกสารด้วยตนเอง ประชุมปฏิบัติการ ศึกษาดูงาน อบรม สัมมนา สังเกตการสอน การนิเทศการสอน และครูทำรายงานการพัฒนาตนเอง เพื่อสรุปและรายงานผล มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระบวนการพัฒนา ครูจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติจริง โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning เช่น การสอนแบบโครงงาน ได้แก่โครงงานคุณธรรม โครงงานทักษะอาชีพ โครงงานตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามศักยภาพ สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน